ยังดีว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแต่ว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่สิคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ค่อนข้างสยดสยองทีเดียวนะครับเพราะว่ารถพ่วง 18 ล้อเนี่ยวิ่งฝ่าสายฝนมาแล้วปรากฏว่าไปเจอทางเบี่ยงในตอนกลางคืนฝนตกหนักไฟที่แจ้งเนี่ยว่าข้างหน้าจะมีทางเบี่ยงเนี่ยมันดับฮะพอไฟดับเขามองไม่เห็นถึงเวลาจะต้องเบี่ยง ก็ปรากฏว่าไอ้ตู้พ่วงท้ายเนี่ยมันก็เลยสะบัดพลิกคว่ำจากที่อยู่ท้ายไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็ทำให้ส่วนเก๋งของคันหน้าเนี่ยนะครับส่วนคนขับเนี่ย มันพลิกคว่ำลงมาตัวคนขับกระเด็นออกจากรถแล้วก็ถูกส่วนหน้าทับศีรษะเสียชีวิตนะครับ อุบัติเหตุอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนสุขุมวิทสายเก่าช่วงก่อนจะถึงโรงเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการเล็กน้อยอยู่ตรงตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการเช่นเดียวกับเหตุเมื่อสักครู่ ก็เจ้าหน้าที่รับแจ้งแล้วมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการกับมูลนิธิ อาสากู้ภัยปอเต็กตึงก็รีบเข้าไปตรวจสอบเหตุนะครับณบริเวณนั้นเนี่ยฝนตกหนักอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันเป็นทางเบี่ยงออกทางด้านขวาเส้นทางตรงจะมีแท่งปูน barrier ปิดเอาไว้เป็นทางยาวเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างก่อสร้างขยายถนนเพราะฉะนั้นก็บังคับเบี่ยงออกทางขวาประเด็นก็คือว่าไฟสัญญาณเตือนทางเบี่ยงเนี่ยมันดับช่วงก่อนจะถึงทางเบี่ยงเล็กน้อย ก็สภาพที่เห็นก็คือรถบรรทุกพ่วงคันใหญ่เลย18ล้อนะครับพลิกคว่ำอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นยี่ห้อฮีโน่สีขาว ทะเบียนหัวลากคือ 8070050 สระบุรีส่วนทะเบียนหางพ่วงคือ 866499 สระบุรี แล้วสิ่งที่บรรทุกมาเนี่ยมันเป็นตะกอนสีดำไม่ทราบชนิดมีลักษณะเป็นของเหลวมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงพอพลิกตะแคงคว่ำอยู่เนี่ยนะครับส่วนหางพ่วงซึ่งมันควรจะอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าตอนที่มันพลิกเนี่ยด้วยความที่บรรทุกของเหลวที่เป็นตะกอนน้ำหนักมันก็ไหลเทมามันก็เลยพลิกทำให้ไอ้ส่วนหางพ่วงเนี่ย ทะลักไปอยู่ข้างหน้า แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็กระจายออกมาเกลื่อนพื้นถนนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วแล้วฝนก็ตกหนักอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนขับชื่อนายสุมนจงรำอายุ33ปีเป็นคนสุรินทร์ ร่างกระเด็นออกมาจากตรงห้องคนขับ ของตัวรถพ่วงในส่วนหัวแล้วก็ ถูกตัวรถเนี่ยทับศีรษะเสียชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างมายกแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาลำตัวนี้ไม่มีบาดแผลเลยนะครับก็เสียชีวิตจากการที่ถูกทับศีรษะคอหักนี่แหละนะครับแต่ยังไงก็ตามต้องรอผลชันสูตรจากการที่มูลนิธินำส่งโรงพยาบาลรามาสมุทรปราการต่อไป ในส่วนของชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังครับว่าขณะที่นอนหลับอยู่ก็ตกใจตื่นคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อตี 2ที่ผ่านมานี้เองนะครับคือเสียงรถชนกันดังมากจนตื่นครับก็ออกมาดูก็เห็นว่ามีรถพ่วงพลิกคว่ำอยู่บนถนนสุขุมวิทด้านเลนขวา ขาออกมุ่งหน้าไปที่คลองด่านซึ่งตรงนี้มันเป็นทางเบี่ยงอย่างที่บอกครับพอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยก็เห็นว่ามีร่างของผู้เสียชีวิตถูกหัวรถทับอยู่ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบระหว่างนั้นชาวบ้านซึ่งเป็นพลเมืองดีก็เอาไฟฉายมาช่วยโบกรถนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไฟสัญญาณทางเบี่ยงมันดับไปเพราะว่าฝนตกก็กลัวว่าจะมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนชาวบ้านก็เลยเอาไฟฉายมาโบกกัน เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าผู้ตายซึ่งขับรถพ่วงบรรทุกกากตะกอนมาเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วฝ่าสายฝนที่ตกหนักจึงแทบจะมองไม่เห็นถนนอยู่แล้วประกอบกับมันมืดด้วยและเป็นทางเบี่ยงด้วยไฟสัญญาณก็ดับอีกพอรถวิ่งมาใกล้ๆเพิ่งจะเห็นว่าต้องเบี่ยงก็เลยเหยียบเบรกเต็มที่เพื่อจะเบี่ยงออกไปทางขวาแต่ว่าน้ำหนักของกากตะกอนที่บรรทุกอยู่ในตัวพ่วงข้างหลังเนี่ยมันเป็นของเหลวไงฮะพอเวลาเหยียบเบรกกระทันหันปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมนึกภาพของเหลวมันก็จะเทมาอยู่ข้างหน้าน้ำหนักมันเลยเสียสมดุลก็เลยทำให้ไอ้ตัวพ่วงข้างหลังเนี่ยมันพลิกตะแคงม้วนฟาดกับตัว คันหน้าตัวข้างหน้าที่เป็นหัวพ่วงเนี่ยครับแล้วผู้ตายเนี่ยที่ร่างกระเด็นออกมาจากรถแล้วถูกทับเพราะว่าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคาดเข็มขัดนิรภัยนี่สำคัญมากจริงๆเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ